กราบสวัสดีกันด้วยนะผมไมค์ครับก็มาชม channel วันนี้ผมจะมา เล่น Minecraft Pocket Edition รีวิว 1.1.1.1.4 นะครับ ขอจะคลิปไปตอนที่เข้า โอเคนะตอนนี้ก็เข้ามาเกมนะมาดูอย่างแรกนะครับ มันก็ ผมจะแนะนำนะมันแก้แค่กับความ lag นะครับ ความ lag นะมันดูของอย่างอื่นนะครับ ดูดิ ดูไข่อะไรขอเปิดไปมัน อ้าวตัวเดิม ผมก็นึกว่าใครใหม่นะครับ ไปดูนะครับดู ก็ไม่มีอะไรใหม่มากมายนะครับก็แค่ resource pack นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู resource pack นะครับ resource pack เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็วิธีการนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะ ก็ skin มันก็จะแบบ เดี๋ยวขอรีวิว skin นี่เป็นไงมอเทปเอา skin นะ skin เรื่องอะไรเหมือน Transformer เลย มันเหมือน Transformer มากเลยแต่มัน ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่แล้วก็เป็นรูปสัตว์เลี้ยงนะครับ skin สัตว์เลี้ยง skin สัตว์เลี้ยงมากมายนะครับ เฮ้ย skin นี้มันก็นานแล้ว เฮ้ย skin นี้มันเหมือนเพิ่งจะมีนะ เฮ้ย skin นี้ด้วยมันเพิ่งมาใหม่นะครับมาเป็นไง เท่มาก นี่นะ ใหม่เพียบเลยนะไปดู resource pack เลย โอเคนะ resource pack ไปดูกัน โหลดซี่ทั้งกูมีเน็ตนั้นมี Wi-Fi What นี่นะจะเป็น หน้าตาของสัตว์เลี้ยงก็ โอ้ เฮ้ยมันไม่ใช่ก็เข้าไป
เดี๋ยวกินขนมปังไปเลยค่ะ
ไม่ เอาดูใหม่ครับ ก็แค่แบบ เข้าใจว่ามันก็แค่แบบ มันจะไม่สามารถดูอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนเดี๋ยว
เท่าไหร่
ตังค์20ก่อน
มันก็จะไม่มีเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ
เดี๋ยวเก็บไว้นี่ยายเลย
resource pack ก็ ไม่เดี๋ยวผมจะเล่น
เนี่ยเดี๋ยวไว้ดีนะ
นะครับก็ ไม่แน่ใจผมลืมบอกไปว่าการตั้งค่ามันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคือผมจะบอกให้คือแบบสมมตินะสมมติแบบคุณจะปรับเป็นคอมแบบผมอะที่ผมเคยสอนไปแล้วอะเดี๋ยวผมจะมันมีรู้สึกว่า ไม่มี นะลืมก็คือ ขั้นแรกนะครับให้คุณอะมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วให้คุณ กดตรงนี้ไปเลยแล้วก็ กดตรงเนี้ยมันจะไม่ขึ้นใช่ไหมครับสมมติเนี่ยพอผมเปิดดูจะไม่ใช่อันนี้ พอผมเปิด มันก็จะขึ้นพอผมปิดไม่ขึ้นเพราะมันเป็นคอมนะเปิดปุ๊บ อันนี้คือสอนทำคอมมันมาสำหรับสอนวิธีการทำคอมแบบเมื่อกี้ โอเคให้คุณเลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ VIDEO นะแล้วก็เลื่อนมานะ แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณกดอันล่างที่มันมี SHOW ครับกดไปเลย มันจะมีขึ้นนะครับจากนั้นคุณก็ไม่ต้องกดอันนี้นะครับ ให้คุณกดไปตรงเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณกด ไปตรงเนี้ย มันก็จะได้เองนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับก็เบ๊ๆนะครับ